สาวอีสานบ้านทุ่งกับน้องวารินค่ะมื้อนี้พากันมาก้อยข้าวปุ้นอยู่ทุ่งนาค่ะ ออกมาเล่นทุ่งนา นี่เครื่องค่ะข้าวคั่วพริกป่นแต่นี่น้องวารินกำลังหั่นหอม
หั่นหอมค่ะ หั่นหอม หั่นถั่วฝักยาวแล้วก็ ไอ หอมแดงน้ำค่ะ
จ้าเตรียมเครื่องแล้วน้องวารินเนาะ
เตรียมเครื่อง
เตรียมเครื่องค่ะ ถั่วหอมแดงอุ้ยดอกอัญชันค่ะผักเก็บอยู่ทุ่งนาจ้ะยอดผักกันทินแซ่บแท้ๆมื้อเนี่ย หน่วยมันรู้ป่าว่า
จ้าไม่ใหญ่เต็มดีเนาะ
แซ่บ จ้า อันนี้หมากข้าวเหมาใหญ่ค่ะพี่ป่อมาฝาก พี่ตำสู้กินจ้ะหมากข้าวเหมาใหญ่ หน่วยใหญ่ๆ เขาเห็นแต่หมากต้นหมากข้าวเหมาน้อยเนาะว่าเนาะข้าวเหมาบ้านข้าวเหมาป่าเขาเนี่ย
จ้า
อันนี้รสหวานป่ะเนี่ยชิมกันเด้อน้องว่า หน่วยสุก หวาน หวานเปรี้ยว
หวานอมส้ม
จ้าหวานอมเปรี้ยวอมนั่น เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเครื่องก่อนนะจ้าสิได้ยำ ก้อยขนมจีนสู่ แฟนคลับได้กิน น้องวารินเตรียมเครื่องอยู่
ค่ะ
เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะเนาะ
พอเนาะมันสิเผ็ด
จ้าเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะก็สิเริ่มปรุงเฮ็ดน้ำมันก่อนเนาะว่า
จ้า
จ้า
จะสิเข้ากัน
จ้า
พริกป่น
พริกป่น
ตามด้วยข้าวคั่ว
ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันสิอืด
จ้ะ โอ้ยหอมกลิ่นข้าวคั่ว
สอนแต่ ผักกระถินนี่เนาะแม่น
ผักกระถินติ
น้อยๆไว้แต่กิน หอมกลิ่นปลาร้า
จ้ะ ชูรสจักหน่อย
จ้ะ แต่ทัพพีอะน้องวาริน
น้ำ จ้ะ น้ำหน่อยวะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มทีหลังจ้าเดี๋ยวมันสิเค็มก่อน
เดี๋ยวเราเพิ่มมาเนาะ น้ำปลานี่เดี๋ยวรอชิมกันเนาะค่อยเพิ่มมาเนาะ
จ้า แกะขนมเส้นลงไปเอาเลยค่ะปะนี้ ขนมจีนฮ้อนๆใหม่ๆเลยเนี่ยเพิ่นเฮ็ดมื้อเช้านี่จ้า มาเด้อค่ะผู้ทั้งไกลทั้งไกลเฮ็ดกินแซ่บๆอยู่ทุ่งนา ป๊าดตาฮักเนาะวารินแม่ใส่ไหม
จ้า พอกันเนาะ
จ้า เส้นงามๆว่า
จ้า
เหนียวนุ่มดีๆนี่
ขนมเส้นแม่นเป็นสิละเอื้อย
จ้า บักนาวหน่วยบักใหญ่มาจากบ้าน บักนาวหน่วยบักใหญ่
มีเม็ดบ่เอื้อย
บ่บักนาวพันธุ์นั่นทิติ พันธุ์ฮิติ
โอ้โห ฉ่ำ
ฉ่ำ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ เข้าเครื่องก่อน
รู้สึกว่าสิเผ็ดเด้อเอ้ย
แม่นบ่
ขนมจีนเฮาใส่หน่อยพุ่นบ่ฮึ
ใส่อีกบ่ล่ะมันสิเข้ากันบ่เดี๋ยวเราชิมก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวชิมก่อน เอาทั้งข้างเขาลง
เอาลองชิมมึงเนาะ
คนจักหน่อยค่ะ ไปชิมเด้อค่ะใส่ขออนุญาตใส่มือเอาว่าน้องวารินชิมก่อน แซ่บเด้อล่ะ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บอ่ะเครื่องเลยค่ะ
โอ้เครื่องตำ เนาะค่ะเครื่องก็สิมีถั่วฝักยาวหอมแดง เอาอันนี้ใส่น้ำเนาะ
จ้า
เม็ดกระถิน
เม็ดกระถินเม็ดกระถิน
เดี๋ยวอันหอมอันนี้ตบท้ายเนาะ
ว้าว นี่ค่ะ แต่แซ่บให้โอ้แซ่บๆค่ะ
ก้อยข้าวปุ้นหรือก้อยขนมเส้นจ้ะ ให้กินแบบง่ายๆมาทงมาทา อื้อหือ
นี่ผักเนาะผักกันเฉดนี่ไหมวารินเนี่ย
จ้ะ
นี่ค่ะผักกันเฉดที่เขาเก็บมาจาก เนี่ยค่ะหัวไห่ไปนาเนี่ย
นะ
เรียบร้อยมันบ่ ดอกอัญชัน ตบท้าย นี่ค่ะ นี่น้องวารินใส่ดอก พักกันกินดอกอัญชันสดๆเลยค่ะแซ่บๆอ่ะโอเคเรียบร้อยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวค่ะเตรียมใส่จานก่อนแซ่บแต่แซ่บ
มีผู้กิน อันนี้ผู้รู้จักว่าผัก อันนี้กินเป็นบ่ล่ะ ตำอีเอี้ยงนะ
อัน อ๋อเอื้องไหมนา
ตำอีเอี้ยงนี่ต้มกินแบบแจ่วแซ่บเด้อนะ
คุณยายอ่อนค่ะ น้องลินชิมชิมชิมแซ่บวังวา
แบบแจ่วแซ่บ ต้องกินต้อง
นี่ค่ะมาเด้อ
มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน อืม
ดอกอัญชัน
จ้ะ
มันเด้เพิ่นว่าผักของกระหลายเด้วะ คุณยายกิน ยอดผักว่า
จ้ะ
คุณยายน้องว่า
ผักอะไรแจ๊กไปกินผักอย่างเดียว
แล้วก็ย่างมา
ผักไม่ได้ซื้อเนาะผักธรรมชาติ
จ้า ว่าเอานี่ให้นะ
เอาเนี่ย
เอาแบ่งให้นะ แบ่งกันก็ได้ ทอดปลา
เดี๋ยวก็
ทอดปลานิ้นบ่
จ้าทอดปลานิล
ทอดปลานิ้นจ้ะ มันกับน้องวารินก็เลยตำถั่ว
อืม
ตำถั่วให้ยายตำถั่วก็แซ่บ
แซ่บ
ไปซื้อถั่วอันยายล้ำ
เด้
ค่ะ
ใจยายแหล่นะตั้งแต่เถียงมาหาตัวเพิ่นน่ะเนาะ
อืม กับเอาดอกอัญชันก็แซ่บมั้ง
แซ่บ สอนฉันมีประโยชน์บ้าง
จ้ะ
ทั้งก้อยทั้ง ใส่น้ำก่อนตำส้มถั่ว นะคะกินแซ่บๆนำกัน หน่อยผักละ หน่อยหน่อยมันก็มีได้ปะ
อืม
หน่อยผักหน่อย
กระถินอ่อนจ้ะ
นี่ผักชี
อืม
จ้ะกระถินอ่อนก็มีบอกเนาะบอกว่าล่ะ
อืม
ขออนุญาตใส่มือ
อืมแซ่บดีมั้ยนะ
จ้า
อืม อืม เอามาดิมาแซ่บ
จ้ะแซ่บ มันหอมข้าวคั่วเนาะ
อืม
หอมข้าวคั่วหอมพริกป่น
แม่น
ว่าสิบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เนาะ
ขนาดถ้าพี่อันไหนอ่ะ
แม่นมันเป็นพริกขี้หนูเด้
พริกน้อยขี้หนูว่าน่าพริกป่นน่ะ
จ้ะ ผักเต็มมะเขา
พริกน้อยขี้หนูอัน
พริกขี้หนูชี้ฟ้า
ที่ว่าอันยายเก็บไปตากเนาะ
กินว่าแม่มาผิดงานจะมาผิดแต่ พริกน้อยขี้หนูว่าแต่เนาะ
อืม
แม่ใจแม่น้อยก็เผ็ด
จ้ะ
เก็บอัญชันมาหน่อยไว้เยอะ แซ่บปะ
แม่นบ่พี่เด้
อืม
อยู่บ้านผู้ใด
นายายลอนดอน วัดดินอยู่ทางใต้นี่ได้มีแล้วเบิดแล้วบ่
นั่นบอก
เอาแล้วเตี่ย
ไม่ค่อยกินบ่หรือบ่
แม่นบ่ เพิ่นว่าแซ่บ
อ้าวเผ็ด
<laughs> ขอโทษแม่นบ่
ขอโทษหลายๆค่ะเผ็ด
ทั้งใส่ทั้งกินได้
ค่ะมาเด้อ แซ่บๆ
แซ่บจะได้แล้วถึงแบบนี้ก็กินได้
แซ่บด้วยอันยอดกฐินกินกับก้อยกับหยังเนี่ย
อืม
เลย มีสามที่ดอกแล้ว
แซ่บเหรอ
แต่ครั้งแรกมันมาเพิ่งกินนะ
จ้า เข้ากันอยู่กับก้อย
ดอกอัญชันมันบ่
ขนมเส้น
ขออนุญาตใส่มือน้องมาลิ้นบ่ใส่บ่
ไม่เป็นหยังค่ะ
ไม่เอาเนาะ
เอาเลย
เอาของใครนะ นอกกระถิน
เข้ากันกับยอดกฐินพร้อมเนี่ย
มา ค่ะ ต้นหอม
เอาเขาเราไปหาเห็ดเนาะ
หาเห็ด
ไปหาเพื่อเห็ดปลอกห้ามออก
จ้า
ย้อนชวนแบบว่าไปหาเห็ดปวกค่ะเมื่อวานนี้เพิ่นได้ไป2-3ดอกอยู่โพน
มันตกดีแบบนี้เขาออกแล้ว
เพิ่นนี่เห็ดปวกออกดี
หม่องอันเด็กน้อยที่ว่าเอาอันที่เขาไปเห็นน่ะก็สิออกบ่ฮึ
อือ
เก็บ
อ๋อ
ที่เขาไปเก็บงวดก่อน
บ่รู้คือกัน บอกอย่าพร้อมให้เบิ่ง
อ้าวตายเผ็ด
น้องไข่ฉันกินแซ่บ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
อืม เผ็ดอยู่บ่
เผ็ดจ้ะ
แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ แซ่บหลายน้องวารินในซ้ำก็ยังเหลืออยู่เด้อเอาลงมาใส่เบิดเลยนะวะ
มาค่ะมา จ้า จ้าแซ่บแซ่บค่ะ
คุณยายตักให้เลยค่ะเอาเลยแซ่บๆ ขนมเส้นกับข้าวใส่นั่นดีดี
จ้า
ซื้อตลาดเช้ามื้อเช้าเนี่ย
แซ่บ
คุณยายก็บ่ลองกินเบิ่ง
กินอยู่
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้าแซ่บๆนำกัน เออ ต้นหอมกินไหม
จ้าเออหอมก็ดีแก้หวัด
กินเลย
แล้วมันก็ตัดตุกแล้วแล้วมันบ่แล้วซั่น
ทั้งไข่
เออเลาะห้อง
ดำนาเตียง
จ้า
เพิ่นดำเอง
ดำ จ้า
อืม
ปีนี้ดำเองวะ
อืม
สามนานาเฮาตะพัด
เป็นหลายคนเนี่ยสภาพเราอยู่
อืม หน้าเพิ่นบ่ายไปหมดแล้ว
สิบอะไร
ถ้าเพิ่น
อืม
18ไร่ไปฮะ
อืม รู้ตัว10กว่าไร่ขึ้น
อืม
แต่มอไซค์น่าแอดเข้าบ้านสิ
แต่ว่าดำเองอะนั่นอยู่เด้เนาะ ก็ค่อยดำไปนำกันแล้วอยู่เด้ว่า
จ้า เร็วๆอยู่
มันก็ ถ้ามันมีคนในครอบครัวเพิ่นหลายนะเขาเป็นตาดำ ครอบครัวเราน้อยก็ ผายเอาหว่านเอาอืม
เออจะตู้แล้วลูกแกเก่ง
แม่นบ่ อืม <chuckles>
ปวดขา
เดี๋ยวเราจะลองซิเบิ่งจ้ะ
จ้ะ
ป่า ไข่มดลองซิเบิ่ง
ไข่มดเราบ่อั่นเสียอยู่
นะคะ
เรียกขนมปังอ่ะ
น้องค้าได้แต่เจียว
อืม
แล้ว
โอ๊ยลองตกปลาเบิ่งจ้ะ มันมีปลาอยู่บ่
นี่
บ่
บ้านไหมปะ
เฮาบ่มาคนมาซิบก็คือเก่าละ
ขอโทษนะ ปวดขาข้างหลัง
จ้ะเอาเลยยายบ่เป็นหยังตามสบายค่ะ
สู่เฮาซิบไปกินดีกว่า วันว่าสิไปสามเขาย่างผ้าขึ้นไป ว่าไปยืนแต่ฟังสั่งกบตัวนั้นตัวมันถึงตื่น
โอ้กบโดดลงน้ำ
อ่าเอ้ย จ้า ก็ตื่นเบิดเนาะอันเนาะ
อืม
ย่างไปอีกตัวสองตัวจ้อมที่กบมันจะเอาเงียบมาใส่อยู่
ลองเส้นแซ่บๆ
เรื่องเขางูมันสิน้อย หลงทางคนนึง
ค่ะ
มันพันแท้
อืม
ไปไป มันก็ไปใช่ไหมมันก็สิไปทั้งพี่
อิหยังอะ
งู
อืม
งูสิงน้อย
อื
ตัวหานี่แหละ
ม
ขับรถไปเดินหน้าด้านที่นี่
อืม
อันนี้ไป ไปเรื่องเขาคนดำได้นะ
อืม
ไม่เฮ็ดอย่างนั้นหรอกเราไปนี่ น้องขอพ่อ เนี่ยไปนครจริงนะ ยกคนน่ะ
อืม
แยมตึงให้นะ
ไปบ่ปะน่ะ
ไป ไปหลังยังว่าเออนั่นอีก
อืม คุณยายอ่อนว่าขนมจีนก็แซ่บยายกินกับน้ำปลาแม่นบ่
เดี๋ยวหัดน้ำตาจะกระแจบนะ
อืม ขนมจีน
เป็นน้ำแข็งน้าหน่อยดอกก็สิได้กินข้าวกันแซ่บอ่ะ
อืมเบิดอีหลีค่ะ มองว่าแซ่บหลาย เดี๋ยวเราค่อยเฮ็ดกินใหม่อีกวะ
จ้า
เดี๋ยว
เด้ใหญ่
แซ่บค่ะ
จ้ะเดี๋ยวสิพากันก้อยเฮ็ดสู่พี่น้องกินใหม่เด้อค่ะ แซ่บๆก้อยขนมจีน
ขนมจีนแบบนี้เขาแซ่บแท้นะครับแซ่บ
คำสุดท้ายคำสุดท้ายต้องมีอันนี้นำ
อิหยัง
ผัก
อืม
อ่ะกินผักนำแถมผักให้ค่ะ
ค่ะ
<laughs> แถมผักให้น้องวารินกินกับผักกระเฉดเฮาค่ะแซ่บๆค่ะแล้วหนูว่า ผักกระเฉดแซ่บๆ
แล้วดอกอัญชันเนาะเข้ากันอยู่
ค่ะ แซ่บเลยแม่นบ่ดอนฉันนะ
จ้ะ
อีหลีค่ะเบิดอีหลีแซ่บๆตบท้ายด้วยยอดผักน้องวะ
ค่ะ
ยอดผักกระเฉด
แซ่บๆค่ะ
เบิดอีหลีแล้วค่ะขนมจีนคุณยายอ่อนก็ว่าแซ่บนุ่มเส้นเหนียวนุ่มดีๆค่ะ ขนมจีนอยู่ตลาดชุมแพเฮานี่ล่ะว่ามื้อเช้าไปตลาด
อืม
เลยซื้อขนมจีนไปเฮ็ดก้อยกับว่าลิ้นกินโอ้ดอกสุดท้ายน้องวาน้องวา
เอ้ายังอยู่ติ
ยังดอกสุดท้ายนั่น ดอกอัญชัน
เลือดตอดหลอดแล้ว
ขออนุญาตเด้อค่ะ
เบิดออดหลอดขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม